คันแรกครับ รถ 10 ล้อดั้มแม่ลูก Isuzu FXZ 360 สภาพสวยพร้อมใช้งาน แม่ปี 66 ลูกปี 67 เครื่องแรง 360 แรงม้าแท้ วิ่งดี ประหยัดน้ำมัน ขับนุ่มแรงบิดเต็ม สภาพรถสวยทั้งชุด ตัวถังแน่น ไม่มีผุ ไม่มีชนหนัก ระบบดั้มขึ้นลงปกติ ทำงานสมบูรณ์ทุกจุด เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักบรรทุกเบา วิ่งได้ทุกสายงาน ภายในห้องโดยสารสะอาดเดิมๆ ไม่โทรม ช่วงล่างแน่น เครื่องเกียร์ พร้อมใช้งานทันที รถดูแลดี เจ้าของใช้เองวิ่งงานจริงไม่เคยปล่อยเช่า เอกสารครบ ภาษีไม่ขาด พร้อมโอน จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอน ตอนนี้รถอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ใครอยู่ใกล้ๆ แวะมาดูรถได้เลยครับ รถสวยตรงปกแน่นอน ราคาคุ้มค่า พร้อมใช้งานทันที สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 061 051 6565 รถดี รถใหม่ รถพร้อมลุย Isuzu FXZ 360 ดั้มแม่ลูก ปี 66 ถึง 67 แรงจัดประหยัด พร้อมใช้งานทั้งชุด คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปต่อกับคันที่ 2 กันครับ
คันที่ 2 ครับ รถบรรทุก Isuzu NPR 150 ปี 2011 สภาพสวยพร้อมใช้งานทันที รถคันนี้สภาพดีมาก เดิมๆทั้งคัน ไม่เคยชน ไม่เคยน้ำท่วม ความยาวกระบะ 5 เมตรเต็ม ขนของได้จุใจ เหมาะทั้งงานบรรทุกทั่วไป หรืองานวิ่งส่งของประจำ เครื่องยนต์ดีมาก เดินเรียก แรงจัด ประหยัดน้ำมัน เกียร์เข้าครบ ช่วงล่างแน่น ขัดสีสวย ไม่ผุ รถพร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องซ่อมเพิ่ม เอกสารครบ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ถูกต้องทุกอย่าง ราคาขายเพียง 625,000 บาทเท่านั้นครับ จะซื้อสดหรือ Finance ก็ได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน ใครมองหารถบรรทุกตอนเดียวดีๆ ใช้งานได้จริง บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดในรุ่น สภาพพร้อมวิ่งงานได้เลย โทรติดต่อคุณสุรัตน์โทรที่เบอร์ 081 793 7140 รถสวยจริง เครื่องดี พร้อมใช้งาน Isuzu NPR 150 ปี 2011 ยาว 5 เมตร สภาพพร้อมลุย รีบเลยครับ รถดีๆ แบบนี้มีไม่บ่อย อย่าลืมนะครับ ซื้อรถก่อนโอนไปดูรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับคันที่ 3 ครับ มาต่อคันที่ 3 ครับ รถบรรทุก 10 ล้อ Hino Victor FL8J เครื่อง 260 แรงม้า ปี 2564 เพลาเดียวครับ คันนี้สภาพสวยจัดเลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดี พร้อมใช้งานทันที เครื่องยนต์ 260 แรงม้า แรงจัด ประหยัดน้ำมัน เครื่องเดินเรียบไม่มีควัน เกียร์เข้าง่าย ช่วงล่างแน่น ระบบไฟครบทุกจุด ตัวรถยาว 6.10 เมตร สูง 2.30 เมตร ใส่ของได้เยอะ ขนงานได้สบาย วิ่งงานได้หลากหลายประเภท มาพร้อมคอกแต่งหล่อมาเต็ม งานแน่น งานเนียบ คอกแข็งแรง ทนทาน พร้อมลุยทุกงาน ยางดีทั้งคัน เอกสารครบ ภาษีไม่ขาด รถพร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม โคซินรัม ราคาเพียง 1,780,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆ กับรถสวยปีใหม่ เครื่องดี พร้อมขับไปใช้งานได้เลยครับ รถอยู่นครปฐมนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ แวะมาดูรถได้ทุกวันเลยนะครับ สนใจติดต่อโทร 096 172 6366 คุณก้อยครับ รถดี รถสวย แต่งครบพร้อมลุย Hino Victor FL 8J ปี 2564 เครื่อง 260 แรงม้า เพลาเดียว คอกแต่งหล่อ ยางดี พร้อมใช้ทันทีครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่ 4 กันครับ คันที่ 4 ครับ รถ 10 ล้อดำ Isuzu Deca FXZ 360 ปี
2565 สภาพสวยพร้อมใช้งานทันทีครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยจัดเครื่องดีมาก แรงเต็มพิกัด เครื่องยนต์ Isuzu 360 แรงม้าแท้ เดินเรียบไม่มีควันไม่มีเยิ้ม ช่วงล่างแน่น เกียร์เข้าง่าย คัสซีตรงสวยไม่คดไม่ผุ เป็นรุ่น 10 น็อตดัมแท้จากโรงงาน พร้อมใช้งานได้ทันที ยางใหม่ทั้ง 10 เส้นเต็มๆ มีระบบลากลูกได้ครบชุด เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนัก ไมล์น้อย รถเดิมๆ ไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วม สภาพโดยรวมพร้อมขับออกงานได้ทันที ไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม ราคาขายเพียง 1,850,000 บาทต่อรองได้นะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวน รถอยู่พร้อมดูได้เลยครับ สนใจโทร 0615282497 รถดี เครื่องแรง สภาพพร้อมใช้งาน Isuzu Deca FXZ 360 ปี 65 10 น็อตดำแท้ เครื่องดี ยางใหม่ คัสซีสวย คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับ อย่าลืมนะพี่น้องให้ดูรถจริงก่อนโอนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่ 5 ครับ
คันสุดท้ายของวันนี้ครับคันที่ 5 เป็นรถบรรทุกพ่วงดั้มแม่ลูกฮีโน่ FM 2 P 380 ปี 2552 เครื่องแรงพร้อมใช้งานทันที คันนี้แรงสุดในรุ่นเครื่องฮีโน่380 แรงม้าแท้ วิ่งดีมาก เครื่องแน่น เดินเรียบไม่มีควันไม่มีเยิ้ม เกียร์ดีเข้าง่ายไม่มีดีดไม่มีหลุดเกียร์ รถสภาพสวยทั้งชุดไม่ผุไม่จ้ำพร้อมลุยงานได้เลยครับ ตัวแม่ยาว 6 เมตร 30 ตัวลูกยาว 7 เมตร สูง 2 เมตร 20 กว้าง 2 เมตร 50 บรรทุกได้จุใจถึง 38,000 กิโลกรัม เหมาะกับงานขนส่งทั่วไป ดินหินทราย หรืองานวิ่งระยะไกลก็สบาย ระบบดั้มพร้อมใช้งานขึ้นลงปกติไม่มีรั่ว โครงสร้างแน่นคอแข็งแรง รถดูแลดีทั้งคัน ราคาคุ้มค่า รถพร้อมใช้ทันที เอกสารครบภาษีไม่ขาดพร้อมโอน ราคา 1,450,000 บาท โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 082 036 4076 ใครกำลังมองหาพ่วงดั้มดีๆ สภาพพร้อมลุย ฮีโน่ FM 2 P 380 ปี 52 เครื่องดีเกียร์ดีรถไม่ผุ พร้อมใช้งานทันทีครับ วันนี้มีมาฝาก 5 คันนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวหารถสวยๆ มาให้ชมกันอีกครับพี่น้อง วันนี้ขอตัวไปก่อน